สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง A Prayer Before Dawn นักมวยคุกคลองเปรม เรื่องราวของฝรั่งคนหนึ่งที่เข้ามาติดคุกในไทย จะต้องเจอกับความป่าเถื่อนมากมาย เขาจะรอดจากคุกนี้ไปได้ไหม จะใช้ชีวิตอยู่ในคุกไทยยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ฝรั่งคนนี้เขาชื่อว่าบิลลี่ เป็นตัวเอกของเรื่อง เขาเป็นนักมวยไม่มีญาติพี่น้องที่ประเทศไทยเลย มีแค่เด็กไทยที่เป็นนักมวยรุ่นน้องด้วยกันที่เขารู้จัก เขาติดยามากก่อนที่จะขึ้นชก เขาจะดูดยาเสพติดเพื่อให้มีกำลังเพิ่มขึ้นในการต่อยมวย และในการชกครั้งนี้เขาก็แพ้น็อกไป โดยที่หน้ามีแต่แผล และเด็กไทยที่เขาสนิทด้วยก็วิ่งขึ้นไปดูด้วยความเป็นห่วง เพราะว่ามีกันอยู่แค่2คน ตัดมาที่ห้องพักของบิลลี่ อยู่ๆตำรวจก็บุกมาที่ห้องแล้วก็จับเขาไปในข้อหาเสพยาเสพติดและพกอาวุธปืน หลังจากนั้นบิลลี่ก็ถูกส่งไปฝากขังที่คุก เข้ามาถึงทุกคนก็ถูกสั่งให้แก้ผ้า เพื่อตรวจดูร่างกายว่าซ่อนอะไรเข้ามาหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ให้ไปถ่ายรูปทำประวัติ จู่ๆเจ้าหน้าที่คนนี้ก็แอบเอายาเสพติดมาให้บิลลี่พร้อมกับบอกว่ามีของวิเศษจะให้ พอถ่ายรูปเสร็จแล้วนักโทษทุกคนก็ต้องโกนหัวเป็นโรงเรียนโฮเซน ระหว่างเดินไปที่เรือนนอน ข้างทางพวกนักโทษเก่าก็ส่งเสียงดังแซวพวกนักโทษใหม่กันตลอดทาง ตัดมาที่เรือนนอน พอนักโทษใหม่ทุกคนเดินเข้ามาในห้อง พวกนักโทษเก่าก็จะมารอต้อนรับเหมือนจะหาเรื่อง แซวไม่หยุด บิลลี่เดินเข้ามาเรื่อยๆเจอกระเทยคนหนึ่ง เธอชวนให้บิลลี่มานอนข้างๆเธอ แต่บิลลี่ก็ล้มลงไปนอนเหมือนกับคนที่จะเป็นลม กระเทยคนนี้ก็พยายามจะเรียกบิลลี่ บอกว่าคนข้างๆเขาตายแล้วหลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บศพไป ถึงตอนค่ำทุกคนก็นอนเรียงรายอัดกันเป็นปลากระป๋อง แต่บิลลี่ก็นอนไม่หลับ เช้าวันต่อมานักโทษทุกคนแย่งกันเพื่อที่จะเติมน้ำใส่ขวด บิลลี่ด้วยความที่เขาเป็นฝรั่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็พยายามแซงทุกคนเข้าไปแย่งกรอกน้ำ และเขาก็ทำสำเร็จ แต่ระหว่างเดินกลับออกมาเจอนักโทษคนอื่นเข้ามาหาเรื่อง ทั้งคู่กำลังจะต่อยกัน แต่เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาควบคุมตัวได้ซะก่อน บิลลี่ถูกจับย้ายแดนไปเพราะเขาสร้างเรื่องไว้ที่แดนเก่า และแดนนี้ก็มีแต่พวกคนโหดๆทั้งนั้น เขาถูกจับไปขังห้องใต้บันได แคบมากจนยืนไม่ได้ คนคุกจะเรียกว่าขังซอย เช้าวันต่อมาบิลลี่ถูกพาขึ้นไปเรือนนอนหลังใหม่ และเรือนนอนหลังนี้ก็มีเจ้าถิ่นหัวหน้าคุมอยู่ ก็คือเก่งลายพรางนั่นเอง ซึ่งคนคุกจะเรียกคนพวกนี้ว่าพ่อบ้าน เก่งก็ไล่พวกเด็กทั้งหมดไปที่หลังห้อง แล้วก็เรียกมาซักถามประวัติทีละคน พอถึงตาบิลลี่เก่งก็ถามว่าเขาชื่ออะไร เขาก็บอกว่าชื่อบิลลี่มอ แต่ทุกคนก็แซวว่าบิลลี่โมก และถามอีกว่าโดนจับข้อหาอะไร บิลลี่ก็บอกว่ายาบ้า พอพูดจบทุกคนก็เฮแซวเขา เข้าไปล็อกคอ บิลลี่ก็เหมือนจะไม่ยอมลุกขึ้นมาพยายามปัดป้อง ทุกคนก็เข้ามาล้อมและบอกให้เขานั่งลง แล้วก็สั่งให้เขาวิดพื้น 20 ครั้ง ระหว่างวิทย์ก็โดนแกล้งแย่ตูดเขาก็ฟืดฟัดลุกขึ้นมาเหมือนจะไม่ยอมแล้วก็โดนลุมล็อกให้ลงไปวิดพื้นอีกรอบวิดพื้นเสร็จเก่งก็ไล่ให้บิลลี่ไปนั่งหลังห้องเหมือนเดิมและเรียกคนต่อไปมานั่งมาถึงนักโทษคนต่อไปเหมือนเขาจะเคยติดคุกมาแล้วก็โดนลองเชิงถามว่าเก๋านักหรอพอหนุ่มคนนี้เขาก็บอกว่าเขาใหม่ที่นี่แต่เก่าจากที่อื่นทั้งสองคนเถียงกันไปมาสุดท้ายก็ตะลุมบอนกันชุลมุนไปหมดจนเก่งต้องเข้ามาห้ามตัดมาตอนกลางคืนบิลลี่ลุกมาฉี่ก็โดนนักโทษเอามีดมาจี้แล้วบอกให้เขาอยู่เฉยๆห้ามเสียงดังแล้วก็มีอีกหลายคนตามมาพร้อมกับจับเด็กใหม่มาคนนึงเพื่อมาข่มขืนบิลลี่ก็โดนกระทืบพร้อมกับสั่งให้ดูไว้ 4-5 คนนั้นก็ผลัดกันเข้ามาข่มขืนเรียงคนบิลลี่ก็ตัวสั่นมากด้วยความกลัวพอเสร็จแล้วทุกคนก็พากันเดินออกไปบิลลี่เขานอนไม่หลับทั้งคืนนอนปากสั่นตัวสั่นไปหมดเช้าวันต่อมาเด็กใหม่คนนั้นก็แขวนคอตายเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันเอาออกไปตอนกลางวันบิลลี่เดินไปหาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเหมือนจะขอยาเสพติดหรืออะไรสักอย่างแต่เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่ยอมให้พร้อมกับบอกว่าถ้าอยากได้ต้องเอาบุหรี่มาแลก5 ซองแต่บิลลี่เขาไม่มีคุยกันไปมาบิลลี่ก็โมโหคลั่งพยายามจะเข้าไปในห้องนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันห้ามแต่ก็เอาบิลลี่ไม่อยู่เขาอาละวาดใหญ่และกัดหูผู้คุมสุดท้ายเขาก็โดนลุมตีจนปางตายและถูกหามออกไปตัดมาที่ห้องรักษาสาวสองคนนี้เธอชื่อว่าเฟมเธอมาช่วยรักษาดูอาการให้บิลลี่วันต่อมาบิลลี่ถูกปล่อยตัวให้กลับมาเรือนนอนเดิมพร้อมกับโดนใส่โซ่ตรวนถึงเวลาอาบน้ำชายพัดเขียวกับเพื่อนๆในแก๊งก็พากันมาแอบสูบยาพร้อมกับบิลลี่ด้วยตัดมาที่ร้านขายของบิลลี่ก็มาขอบคุณเฟรมที่ช่วยเหลือเขาวันนั้นและเนียนขอบุหรี่แต่เฟรมไม่ให้เพราะต้องเอาเงินมาแลกบิลลี่ก็ไม่ยอมตามตื้อจนเฟรมใจอ่อนและยอมให้บุหรี่ไปคอตตอนหนึ่งตัดมาที่เรือนนอนบิลลี่เอาบุหรี่มาแลกกับยาของหนุ่มพัดเขียวตกดึกคืนนั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับอยู่จู่ๆเจ้าหน้าที่ก็บุกมาตรวจกระทันหันและให้ทุกคนลงไปที่สนามเพื่อตรวจค้นในขณะที่ตรวจก็มีรถเข็นชาย3คนโดนแทงตายผ่านหน้าไปพอถึงตาบิลลี่โดนตรวจก็เจอยาบ้าในเสื้อของเขาแต่ยานั่นเป็นคนหนุ่มพัดเขียวแอบสลับกับเสื้อของบิลลี่ไปนั่นเองบิลลี่ก็พยายามอธิบายว่าไม่ใช่ของเขาแล้วก็บอกว่าเป็นของไอ้หนุ่มพัดเขียวแต่หนุ่มพัดเขียวก็พยายามบอกให้บิลลี่รับไปสุดท้ายผู้คุมก็จับหนุ่มพัดเขียวไปลงโทษด้วยการตีหนุ่มพัดเขียวก็ตะโกนบอกบิลลี่ว่าเดี๋ยวเจอกันแน่วันต่อมาในโรงอาหารบิลลี่ก็เจอกับผู้คุมที่เคยให้ยาเขาในวันถ่ายรูปทำประวัติหลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็รีบเดินตามผู้คุมคนนั้นไปผู้คุมพาบิลลี่ไปที่ห้องขังห้องหนึ่งและโยนยาให้บิลลี่ก็ไม่รอช้ารีบเสพทันทีวันต่อมาบิลลี่ก็มาหาผู้คุมคนนี้อีกครั้งแต่ว่าผู้คุมไม่ยอมให้ยากับเขาไป บิลลี่ก็เหมือนจะลงแดง ผู้คุมบอกว่าถ้าไม่มีเงินให้เขา ก็ต้องไปจัดการพ่อครัวในโรงอาหารแทน เพราะเขามีเรื่องกับพวกนั้นอยู่ บิลลี่ก็ไม่รอช้ารีบไปจัดการให้ทันที วันต่อมาในเรือนนอน บิลลี่ด้วยความที่เขารู้สึกแย่ไปหมดในคุกนี้ เขาก็พยายามจะฆ่าตัวตาย โดยการกรีดข้อมือตัวเอง แต่มีเพื่อนนักโทษเห็นบิลลี่กระตุกอาการไม่ดีเลยรีบมาดู ก็พบว่าบิลลี่กรีดข้อมือตัวเอง แล้วก็รีบตะโกนให้ผู้คุมมาช่วย หลังจากที่บิลลี่หายดีแล้วก็มีญาติมาเยี่ยม ญาติเขาก็คือเด็กคนนั้นที่สนามมวยนั่นเอง เด็กคนนี้มาบอกกับบิลลี่ว่าเขาชกมวยได้ที่หนึ่งมา และบอกว่าเสียใจมากที่บิลลี่เป็นแบบนี้ บิลลี่ก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ตัดมาที่บิลลี่แอบดูพวกนักมวยในคุกวิ่งซ้อมกัน เหมือนกับว่าเขาเริ่มคิดถึงการชกมวยขึ้นมา วันต่อมาบิลลี่ก็แอบไปที่ยิมซ้อมมวยของคุก และครูมวยที่นี่ก็คือสมรักคำสิงห์นั่นเอง เขาโดนครูมวยไล่ให้กลับไป บิลลี่ก็ยังดื้อบอกว่าอยากเป็นนักมวย แต่ครูมวยบอกว่าเขาไม่รับฝรั่ง และไล่ให้บิลลี่กลับไป ตัดมาที่ร้านค้าขายของ บิลลี่มาหาเฟรมอีกแล้ว แล้วขอบุหรี่เฟรมอีก เพื่อที่จะเอามาให้ครูมวย ให้รับเขาเข้าเป็นนักมวย ตัดมาที่ยิม บิลลี่เอาบุหรี่มาให้ครูมวย แล้วก็ได้ซ้อมมวยสมใจเขาแล้ว ครูมวยให้บิลลี่ขึ้นไปชกกับนักมวยของเขา แต่บิลลี่ก็สู้ไม่ได้เลย กลับมาที่เรือนนอน บิลลี่ก็โดนเก่งและเพื่อนๆทุกคนล้อที่ไปต่อยมวยมาแผลเต็มหน้า วันต่อมาที่ยิม บิลลี่ก็ต่อยระบายอารมณ์กับกระสอบทรายด้วยความโกรธ ด้วยความที่ท้อแท้นักมวยทุกคนก็เห็นถึงความเศร้าที่อยู่ในตัวบิลลี่ กลับมาที่เรือนนอน มีการแข่งประกาศพนันกันด้วยบุหรี่ บิลลี่ก็อยากพนันด้วยแต่ตัวเองไม่มีบุหรี่ เขาก็เลยไปยืมเก่งมา2กล่อง เพื่อเอามาร่วมพนันในครั้งนี้ด้วย และบิลลี่ก็ชนะพนันไป แต่เหมือนว่าจะไม่ง่ายแบบนั้น เพราะคนที่รับพนันจะโกงเขาและไม่ยอมจ่ายให้ สุดท้ายก็ได้เก่งมาช่วยไว้ บอกให้จ่ายตามกติกา วันต่อมาบิลลี่ก็มาหาเฟรมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาเข้ามาในห้องเลย และเอาบุหรี่ที่เขาชนะพนันมาคืนให้เธอ และเหมือนว่าบิลลี่จะชอบเธอ และทั้งคู่ก็เหมือนมีใจให้กัน วันต่อมาทางยิมก็จัดแข่งชกมวยภายในขึ้น บิลลี่ก็โดนใส่ยับเลยหน้ามีแต่แผล และเหมือนจะแพ้ จนมาถึงยกที่ 4 บิลลี่ก็เอาคืนได้ แล้วก็เป็นฝ่ายชนะไป วันต่อมาทางหัวหน้าเรือนจำก็เรียกบิลลี่ไปคุย บอกว่าจะให้เขาไปต่อยแข่งกับอีกเรือนจำหนึ่ง บิลลี่ก็ตอบตกลงทันที คืนนั้นบิลลี่ได้ถูกย้ายไปที่เรือนนอนของนักมวย ซึ่งมันจะดีกว่าเรือนนอนของนักโทษทั่วไป เพราะจะไม่มีพวกเถื่อนๆ จะมีแต่พวกนักกีฬาด้วยกัน บิลลี่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับพวกนักมวยทุกวัน แล้วก็เริ่มมีเพื่อนเริ่มได้พูดคุยกันสนิทกัน และบิลลี่ก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการสักยันต์ในคุก วันต่อมาบิลลี่ก็มาโซเดมาคอมกับเฟรมในห้องขายของ หลายวันต่อมาบิลลี่ก็ไปหาเฟรมอีกครั้ง แต่ก็พบว่าเฟรมกำลังรับจ้างโซเดมาคอมกับพวกผู้ชายในคุกอยู่ บิลลี่ก็โมโหมากแล้วก็เดินออกไป บิลลี่ก็กลับมาเล่นยาอีกครั้งพอไปซ้อมมวยเขาก็เกิดอาการหลอนคลั่งอีกแล้วเขาต่อยนักมวยในค่ายล้มลงแล้วก็อาละวาดขึ้นมาพวกนักมวยและผู้คุมก็ช่วยกันจับพาไปขังซอยทันทีผ่านไปหลายวันบิลลี่ก็ถูกปล่อยออกมาที่ค่ายอีกครั้งและเขาก็เริ่มคิดได้มาขอโทษนักมวยคนนั้นที่เขาต่อยแต่นักมวยคนนั้นโกรธเขามากพยายามจะเข้าไปต่อยบิลลี่แต่สุดท้ายก็เข้าใจพวกเขาทุกคนพาบิลลี่มาระบายอารมณ์โดยการเตะต่อยเป้าให้เหนื่อยออกกำลังกายให้หนักเพื่อช่วยให้บิลลี่เลิกยาและไม่คิดมากบิลลี่และทุกคนก็เข้าใจกันมากขึ้นเล่นตีหมอนกันอย่างสนุกสนานคืนนั้นเฟรมและเพื่อนๆก็ถูกส่งตัวมาร้องเพลงให้คนในค่ายมวยฟังและเหมือนเฟรมก็เอาเพลงมาล้อเพื่อง้อบิลลี่ด้วยเหมือนกันวันต่อมาบิลลี่มาอาบน้ำคนเดียวจู่ๆพวกเก่งและหนุ่มพัดเขียวก็เดินเข้ามาล้อมบิลลี่ไว้เพื่อมาทวงเงินกับบิลลี่ที่ติดค้างพวกเขาไว้เก่งให้ลูกน้องล็อกบิลลี่ไว้แล้วก็ให้คนที่เป็นเอดส์เอาเข็มฉีดยาดูดเลือดตัวเองออกมาเพื่อขู่บิลลี่ให้ไปต่อยมวยครั้งนี้แล้วเอาเงินมาใช้ถ้าไม่ใช้จะเอาเลือดคนนี้ฉีดใส่บิลลี่หลังจากนั้นบิลลี่ก็กลับมาซ้อมมวยแต่เหมือนว่าเขาจะมีอาการช้ำในอ้วกออกมาเป็นเลือดวันต่อมาบิลลี่ก็นั่งรถเพื่อไปแข่งต่อยมวยอีกเรือนจำหนึ่งระหว่างรอขึ้นชกอาการช้ำในก็กำเริบขึ้นมาหมอบอกเขาแล้วว่าห้ามชกอีกแต่เขาก็ยังรั้นไม่ฟังพอเริ่มชกทั้งคู่ก็ผลัดกันเตะผลัดกันต่อยสูสีกันมากสู้กันไปเรื่อยๆอาการเจ็บของบิลลี่ก็เหมือนจะกำเริบขึ้นมาอีกแล้วและเขาก็เหมือนจะเริ่มเสียเปรียบคู่ต่อสู้สุดท้ายเขาก็ฮึดสู้แล้วก็ฟลุกสับศอกจนเป็นฝ่ายชนะไปทุกคนที่ดูอยู่ก็พากันเฮยินดีกับการชนะของเขาหลังจากยินดีกับชัยชนะได้ไม่นานอยู่ๆบิลลี่ก็สำลักเลือดออกมาแล้วก็ล้มลงไปนอนครูมวยก็พากันหามบิลลี่ส่งรถพยาบาลไปตัดมาที่โรงพยาบาลบิลลี่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเท้าที่โดนใส่ตวนไว้เขาเรียกให้พยาบาลพาเขาไปห้องน้ำระหว่างที่พยาบาลยืนรออยู่หน้าห้องก็มีคนไข้เรียกให้พยาบาลไปช่วยดูหน่อยบิลลี่ก็เดินออกมาก็ไม่เจอพยาบาลยืนอยู่เขาก็เดินไปเรื่อยๆจนเจอยามเฝ้าอยู่ที่ปากทางบิลลี่เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่เขาพยายามจะหนีออกจากโรงพยาบาลและมันก็แปลว่าเขาจะหนีออกจากคุกด้วยเขามองซ้ายมองขวาแล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลไปบิลลี่เดินเรื่อยๆไปตามทางจนถึงทางรถไฟจู่ๆเขาก็นิ่งเหมือนคิดอะไรได้แล้วก็เดินกลับมาที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมหลังจากนั้นเขาก็ถูกส่งตัวกลับมาเรือนจำเหมือนเดิมแต่จู่ๆก็มีญาติมาเยี่ยมเขาและนั่นก็คือพ่อของเขาเองจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องนักมวยคุกคลองเปรมเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย